และแล้วเราก็มาเจอครอกชะโด เราก็ต้องไปลองกันสักหน่อย อังกัส เป็นอังกัส plus นะครับ เตรียมไว้2คันเลย จะได้ไม่ ลนลาน ที่จะเปลี่ยนเหยื่อ ใจหายไปแล้วหนึ่ง มันเอาด้วยพี่
เต็มที่ผมว่าไม่น่าจะเกินสัก3 โล
มันอมลูกมันอีกแล้วพี่ สะดุ้งไปแล้วสอง ยังดักอยู่
นี่จิบ
จิบนี้เลยพี่
ครับ การจีบกลางเกาะ
ใจไปแล้ว3 4
มาครั้งนี้ว่า อืม อื้อหือ
จากเมื่อกี้ตอนกระโดดเห็นเลยไหมเนี่ย
ไม่เห็น
โอ้ ไม่กล้าเข้าไปข้างใน มันจะกัดอีกไหมพี่ กัดอีกเหรอ
ครับ
มันไม่กล้าเข้าไปข้างในหรอกมันกลัวปลาช่อนกัดมัน
7
มันกัดอีกจริงด้วยพี่
ครับถ้าลงมากัดมันกัดตลอด 8
9 ที โอเค ให้ผมก็ได้พี่ เอาพี่ก็ได้ โอ้ อย่า
บอกว่า3นี่ไป4ได้เนี่ย ที่แรกผมเห็นประมาณ3
โอ้ย โอ้ย มันเข้าไปในป่า ตัวนี้กัด9ครั้ง กัด9ครั้งคือดุมากอะมันตีปลาช่อนอยู่แล้วก็ มันมายั่วยวนอยู่ใกล้ๆนะตัวนี้เราจะปล่อยก็เลยเราไม่หนีบ gripper นะ เดี๋ยวปากมันทะลุมันเจ็บมาก อู้ไปสี่แล้วพี่ ครับ อู้ เดี๋ยวจะสะบัดอยู่ อังกัสพลัสนะครับจากมาเซียเทคเกิลนะครับตีไป ตามอยู่ไม่นานนะครับกัดมา9ครั้งมันดุด้วยนะครับตัวนี้ ไซส์ประมาณไม่ประมาณดีกว่าไซส์เท่านี้นะครับ โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ขอบคุณไตแร่ด้วยนะครับเขาแหลมแพ fishing ขวัญใจนะครับ เอ๊พามาโดนทุกรอบเลยนะ ไม่เคยพลาดเลยนะเวลาตีปลาช่อนเนี่ยต้องโดนชะโดเนี่ย อ่ะ นี่ คันเป็นบิสนะครับ 10-20 นะครับ ส่วนสายก็สายแบ็กกิต P3 นะครับ กับชะโดไซส์สวยเลยอย่างหนักเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปแล้วรีบปล่อยมันนะ โอเค อ่ะ ตัวนี้นะ กัดหลายรอบมากนี่ ออกง่ายเลยมันติดมาเข้าร่องนี้พอดีนะ ชะโดเขาแหลม เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปเพราะเราถ่าย ออกไปเลยเหรอ ไม่ได้